ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ ไอโยก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับผมฟรีโต้ยนะครับ
และอยู่ ที่กันเช่นเคยสวัสดีค่ะทุกคนยูฮู
โอเคนะหวานในวันนี้นะหวานคือ
อะไรหรอ
เขาอะจะพาแกมาไม่สิไม่ใช่พาแกคนเดียวคือเราจะพาท่านผู้ชมมาทุกคนนะ
พาทุกคนมา
ใช่เราจะมารีวิวแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หวาน
อะไรคือแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อะ
นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดูแล้วกันนี่คือเขาจะทุบต้นไม้ตรงนี้ตึ๊บจากนั้นนะ
โอเค อ่าฮะ
เขาก็จะเติมตึ๊บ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 แล้วก็ตึ๊บ
เอิมทำอะไรของแกเนี่ย
ตึ๊บตึ๊บแล้วก็อย่างนี้หวานแล้วก็ตึ๊บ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 ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปเลยหวานนะที่
อ่าฮะ เออ ดูไม่เห็นเหมือนแอ่งน้ำเลย เอ้า
จริงก็แค่ทุบให้มันมีแอ่งน้ำอย่างนี้
เออเสียเวลาจริงๆแล้วไงต่อ
โอเคหวานจากนั้นก็จะใส่น้ำกรรมสิทธิ์ไปหวานนี่
อะไรคือน้ำกรรมสิทธิ์วะ
มันคือในถังนี่เอง
อ๋อแล้วไงต่อ
แกลองที่ แกต้องเอามันมาคลิกขวาตรงนี้
อ่าฮะ โอ
แล้วเดี๋ยวเขาจะไล่คาถาไปหวานเดี๋ยวเขาจะไล่คาถา
้ อ่าฮะ โอ้ โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที
เขาจำไม่ได้
อ่าไม่เหมือนเดิมนี่หว่าโอเคแล้วไงต่อ
ก็หน้าหวานคาถาเนี่ยมันทำให้แบบว่าน้ำเนี่ยแบบว่าสามารถไหลแบบไม่มีวันสิ้นสุดเลยหวาน
อ่าฮะคือปกติเนี่ยน้ำมันจะไหลประมาณกี่บล็อกนะ3หรือ4นะ
ประมาณไม่เกิน8มั้งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่เกิน10 นะทุกคนนะ
ใช่หรอ อ๋อ
โอเคหวานลองทุบใบไม้ให้มันไหลลงไปด้านล่างสิ
โอเคโอเค โอเคจะเริ่มทำการทดลองนะคะทุกคนหนึ่งสองสาม
มันปล่อยนกปล่อยปลาเลย นี่
โอ้
นี่ครับทุกคน
โห โอ้โห อุ๊ยโอ้ลูกโอ
ตอนนี้นะครับมันก็คือมอสสึนามินั่นเองนะทุกคนมันก็จะเป็นถังอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นสึนามิธรรมดาทุกคนก็คือ
โอ้ โอ้โห โอ้โหนี่ขนาดธรรมดานะเนี่ย
ใช่ก็คือถ้ายิ่งเราวางสูงเท่าไหร่มันก็จะสูงเท่านั้นนะทุกคนเนี่ยสมมติเราวางตรงนี้มันก็จะไหลแค่ตรงนี้ไงเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อก็คือถ้าเราวางสูงขึ้นไปอีกมันก็คือจะแบบกินกลืนกินหมู่บ้านไปเลยใช่ไหมแบบต้นไม้พวกเนี้ย
ใช่แล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับ
โอ้ เอิ่มเราจะทำการหยุดมันได้ไหมเนี่ย
เมืองนี้ก็จมอยู่ใต้บาดาลเป็นที่เรียบร้อย
เออมันจะสามารถหยุดได้ไหมคะคุณจิตดี
ผมว่ามันไม่น่าอยู่นะครับผมว่ามันทำให้ผมแหลกมากๆเลยครับมันดูเกมผมจะค้างหรือเปล่า
ผมก็รู้สึกว่าผมแหลกเหมือนกันครับโอ้โอ้
ที่รักเรามาพายเรือเล่นกันดีไหม
อะไรนะเสียงขาด
เรามาพายเรือเล่นกันดีกว่า
ได้ไหนลองดูซิ
นี่มาเร็ว
ชื่อ
รู้สึกว่าตอนนี้มันค้างมานะ
คิอะ อ้าว กิมิโนโตะนิโกนิมัสโอ้โห
โอ้หวัดดีเจ้าแมวหวัดดีหวัดดี
ค้างอุ กระตุกมากเลยเจ้าแมวไปด้วยกันไหมฮัลโหล
เมียเวน
อย่าทำเจ้าแมว โอ้ทุกคนแต่บ้านก็ยังเห็นอยู่นะข้างล่าง
โอเค ก็ สำหรับสึนามิอันนี้นะทุกคนมันก็ทำให้ตอนนี้โลกทั้งโลกมันกลายเป็น
เออเหมือนน้ำท่วมโลกอะทุกคน
ใช่ทุกคนตอนนี้มันอยู่ใต้บาดาลหมดเลยนะครับดูโหทุกคนดูบ้าน่ใต้น้ำดิเดี๋ยวเราลองไปดูบ้านใต้น้ำดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยลงยังไงวะโอเคลงแล้วโอเคครับ
ใช โอเค โอ้โฮ
เดี๋ยวผมจะลงไปอยู่ปราสาทนี้แล้วกันโอ้ยดูทุกคน
ทุกคน เฮ้ยไหนซูซิในบ้านมันจะแบบว่าน้ำท่วมหรือเปล่านะคะทุกคน
โหทุกคนลองคิดสภาพนะครับมันเหมือนการ์ตูนสปองบ๊อบอะ
เฮ้ยกาแต่ว่าอยู่ในบ้านมันไม่มีน้ำเลยนะมันแบบอาศัยได้อยู่เลยอะ
เออใช่ในบ้านแล้วก็อาศัยจะอยู่นะแต่แบบเราก็คงต้องว่ายน้ำลงมาเพื่อกลับเข้าบ้าน
นี่ ใช่เขาว่าเราต้องแบบกลั้นหายใจอย่างสุดฤทธิ์อะ
อาหารส่วนใหญ่น่าจะเป็นสาหร่ายแล้วก็สัตว์น้ำนะ
เออใช่แล้วกว่าจะตีปลาได้ตัวหนึ่ง Oh my god น่าจะขาดอากาศหายใจตายก่อน
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็กำลังลอยขึ้นมาข้างบนนะครับนี่มีเด็กด้วยหวัดดีเด็กน้อยทำอะไรอยู่จ๊ะ
เออช่วยผมด้วยบ้านผมน้ำท่วม
ไม่ช่วยนุบโอเคเรามาต่อไปดีกว่าครับทุกคนอันนี้จะเป็นลาวาสึนามิ
ได้เลย
bucket นะครับ
มันเหมือนกันกับอันนี้ใช่ไหมแต่แค่เปลี่ยนเป็นลาวา
ก็ไม่รู้สิเราเดี๋ยวเขาว่าเราควรจะเปลี่ยน map นะเพราะ map นี้โคตร lag โอเคเปลี่ยน map
ใช่เขาว่างั้นแหละไม่
โอเคทุกคนวันนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน map ใหม่นะครับผมนะ
ใช่ครับแมวเมื่อกี้ไม่ไหวจริง
ก็ ใช่เพราะว่าเหมือนจะ มันมีกี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้น่าจะมีประมาณ10กว่าอันนะครับเราก็น่าต้องใช้10กว่า
ๆโอ้โฮ
map เลย
ต้องเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆสินะทุกคนก็
ใช่แล้วโอเคหวานนี่คือลาวาสึนามิคือเขาจะให้แกวางด้านล่างแล้วกันนะวางด้านล่างก่อนมันจะได้ไหลแบบ
สนุกกันไปกับเราแล้วกัน ได้เลยมันจะได้ไม่ท่วมหัวเราอะนะ
ไหลอ่อนๆไง ใช่อย่าวางสูงมาก
อ่า ตรงนี้แล้วกัน
นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลาวานะครับ
ชึบ โอ้โอ้ทุกคนมันไหลเร็วมากอะ
ดูที่เจ้าวัวมันจะเป็นวัวย่างหรือเปล่า โอเคกลายเป็นวัวย่างครับ
ไม่เหลือสิ เออไม่
ที่รักก็สงสัยจังเลยอะถ้าเราวางแบบวางน้ำสู้กับลาวาจะเป็นไงใช่
วางน้ำใช่ไหม ไหนลอง
โอเคเราจะวางประมาณนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องแหลกมากนี่
ได้เลย โอ้
โอ้ทุกคนดูดิมันเป็นแบบมันเป็น
โอ้มันเร็วมากเลยอะ
obsidian หมดเลยอะ
มันเป็น Obsidian ใช่โอ้ทุก
อันนี้นะครับน้ำปะทะลาวานะครับ
คนเริ่มแหลกแล้ว เริ่มแหลกแล้ว
คือมันไหลเร็วมากเลยอะแกดูดิ
ใช่ดูดิมันฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเนี่ยมันจะตามทันเนี่ย
คือถ้ามันวิ่งหนีกับคือถ้าเราวิ่งหนีแบบเจ้าพวกเซมิน่าจะวิ่งหนีไม่ทันนะครับคงก็ต้องใช้
ใช่ถ้าเราแบบวิ่งหนีไกลๆอะก็คือไม่ทันแน่ๆแต่ถ้าอยู่ไกลๆน่าจะมีโอกาสรอดนะ
ใช่สึนามิคือเป็นเหตุการณ์ที่แบบโคตรโหดร้ายทุกคนโอ้ยตอนนี้ครับลาวาเข้าใกล้หมู่บ้าน
โอ้โฮ ทุกคนดูดิ
NPC นะครับโอเคเราไว้อะไรให้แก่คนคนนี้นะครับ
คนลาวากำลังโดนกลืนกลืน
โอเคไว้อะไร
เออ แดดีแดดีแดดีแดเดี๋ยว
IP man IP เดี๋ยวเราช่วย
โอ้ทุกคน
ผมมาช่วย NPC ทุกคนเองทุกคนนี่ผมกำลังช่วยเขาสุดความสามารถเลย
โอ้โฮ เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ช่วยนี่มันช่วยสุกสู่สุคติเร็วกว่าเดิมมากกว่า
<laughs>
เออโอ้โฮทุกคนลาวามันไม่ได้ลอยขึ้นมาเหมือนน้ำนะ
วันนี้ครับ
เอื้อลาก่อน
น้ำเหมือนกำลังไล่ตามเรามาโอ้ทุกคนดูดิคือแบบด้านล่าง obsidian หมดเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ โอ้โฮทุกคนลาวากำลังโดนกลืนกิน
อ๋อ
โอ้โฮ
ก็สำหรับลาวาก็มีมานี้ครับทุกคนผมว่ามันอันตรายกว่าน้ำนะครับเพราะว่ามันโอ้โหแมวยังตายครับ
ใช่ค่ะทุกคน ก็คือตายแน่ๆทุกคนไม่มีโอกาสรอดแน่นอนนะถ้าโดนอะ
โอเคไปที่อันต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะทุกคนไปกัน
ใช่ครับ
โอเค spawn ดีมากหวานอยู่ใกล้หมู่บ้าน NPC เลยหวานเฮ
โอ้คือ3รอบแล้วนะที่เราแบบว่า
้
spawn ใกล้หมู่บ้าน NPC เนี่ย
ใช่แล้วหวานมันเป็นเรื่องดีที่เราจะฆ่าพวกเขาโอเคอันนี้คือจะเป็น fire bucket หวานก็คือเป็นแบบไฟอะ
โอ้โฮแย่มากเลย คือเหมือนไฟไหม้ป่าเปล่าอะไรเงี้ย
อารมณ์แบบเป็นไฟนั่นน่ะเป็นสึนามิไฟแบบไม่ใช่เป็นน้ำเป็นไฟอะเดี๋ยวเราจะลองวางกันนะครับ
อ๋อ โอเคอุ๊ย
โอเคมันเป็นไฟสีเขียวทุกคน
เฮ้ยไฟเป็นสีเขียว เฮ้ย
เอ้ยหวานเนี่ยหวานเราลงไปดูดิว่าหวานจะตายหรือเปล่าหวาน
โอ้ทุกคน ฮะเขาเหรอ
ใช่ลงไปเลย
อะโอ๊ยการเอือทุกคนหวัดเอือนั่นไง อุ๊ยแต่มันขึ้นว่า swim แบบลาวานะการ
หรอมันน่าจะเป็นแค่ texture เฉยๆมั้งเพราะว่าเนี่ยลงไปด้านล่างก็เหมือนตกลาวาตายเลย
ใช่ ใช่ๆพอลงไปก็คือมองอะไรไม่เห็นเลยอะก็คือแบบเหมือนตกลาวาทุกคน
มันก็เป็น ไฟนะ
โอ้เขาว่าลองเอาแบบ
สงสัยอีกอะผมสงสัยอีกอะถ้าเราสามารถวางน้ำอะแบบวางน้ำสู้กับไฟจะเป็นไงทุกคน
เขาว่าน่าจะดับไปเลยนะหรือว่ายังไง
นี่ไงเป็นลาวาจริงด้วยเอ้ยเป็น obsidian
เป็น Obsidian ไงทุกคน
ก็คือมันก็คือลาวาดีๆนั่นเองทุกคน
อาใช่มันแค่เป็นแบบ texture เฉยๆเนาะ
ใช่ที่รักบินมาอีกบินมาไกลๆดีกว่านะเดี๋ยวเรามารีวิวอันดีกว่านะขี้เกียจเปลี่ยนแบบแล้ว
เออ ได้เลย <chuckles> เขาว่าลองเอาแบบไอ้พวกแบบ monster อย่างเช่นEnderman มาลองดูไหมว่ามันจะ warp หนีทันหรือเปล่า
เขาว่า Enderman น่าจะ warp ไปสุดขอบโลกเลยนะเธอ
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
โอ้ยที่รักนี่มันเราอยู่ภูเขาหิมาลัยอ่ะ
โอ้โอ้แล้วมันมีอะไรที่เกี่ยวกับภูเขาบ้างเปล่าแบบว่าอะไรที่มันร้อนๆเย็นๆปะทะกันอะไรเงี้ย
นี่ ไม่มีนะแต่อันนี้น่าสนใจอยู่นะ Fire Fuel Bucket แกลองวางสิ
มันคือยังไงกันหนา
ไม่รู้เราวางบนภูเขาเลย
อะทำไมไม่เข้าตัว โอเคงั้นเขาบนภูเขาเลยเหรอ
ใช่
งั้นเอาบนยอดสูงเลยแล้วกัน3 2 1
แค่นี้ก็แหลกจะตายอยู่แล้ว
ฮึบ ใช่แล้วอาจจะเด้งภายในไม่ช้า
มันเหมือนอันที่แล้วเลยอ่ะ
เออมันเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ก็คือลาวานั่นแหละ
ลองวางสิโอเคมันเหมือนกับเป๊ะเลยอ่ะทุกคนดูดิ
ใช่มันก็คือพี่น้องแบบฝาแฝดกันทุกคนที่พลัดพรากหายไปจากกัน
ใช่ ถ้าใครรู้ว่ามันแตกต่างอะไรก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับโอเคแล้วต่อที่ map ต่อไปกันดีกว่าเพราะว่า
อืม
map นี้ผมว่ามันน่าจะพังแล้ว
เออมันไม่ไหวแล้วทุกคน
โอ้โหโคตรแหลกอะครับโอ้โหไฟเขียว
ใช่โอ้โฮ
โอเคไปกันครับอันต่อไปนะจ๊ะทุกคนจะเป็นแบคทีเรีย spawner
แบคทีเรียอะนะที่เป็นแบบเชื้อโรคอะนะ
อันนี้มันไม่เชิงสึนามิอะว่ะมันจะเป็นแบคทีเรียที่รักรู้จักแบคทีเรียทุกคนคือพวกไข้หวัดอะคือมันจะเป็นแบคทีเรียเลยทุกคนคือมันจะแบบแพร่พันธุ์ได้ใช่ปะมันก็เหมือนสึนามินะหวานก็คือมันไหลไปเรื่อยแบคทีเรียก็ประมาณนั้นใช่ไหมหวานแบบแพร่พันธุ์เรื่อยๆไง
อะฮะ อืม อืม ใช่แต่มันจะเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวก็ โอเคก็จะอยากรู้ก็กดไลค์ครับทุกคนไป
โอ้อี
คือแบคทีเรียมันอู้ทำไมเจ้าหมูไหม้เลยอะทุกคน
<chuckles> เออเขาว่าน่าจะเหมือนอันเมื่อกี้
โอเคมันเหมือนลาวาใช่แต่มันเป็นสีม่วงแต่มันเคลื่อนไหวเร็วมากนะ
ทุกคนแต่มันดูน่าเกลียดอะ
มันเคลื่อนไหวเร็วมากอะ
มันเป็นจุดๆอะมันเหมือน
ที่รัฐลองแช่ดิมันเขาติดสถานะนี่ด้วยหวานสถานะแบบว่าหิวคูณ2แล้วก็ติดพิษคูณ2แล้วก็
เชื้อโรคอะ โอ้ โอ้
ปวดหัวเหรอมึนหัว
หน้าเหมือนแบบไม่เชิงวะไม่รู้คืออะไรยังไง
ก็แบคทีเรียก็มานี่ละหวานก็แบบพวกเป็นคงเป็นไข้อันเนี้ยเนาะเหมือนที่ตอนนี้เขาก็เป็นอยู่นะ
อ่า
ผมก็เป็นไข้อยู่ครับทุกคน
<chuckles> แล้วพวกวัวนี่ก็ต้องติดเชื้อโรคใช่ไหมเนี่ย
ใช
ไม่นะแต่มันตายไปเลยไม่
่ ใช่ติดแล้วก็ตายไปเลยโอเคน่าสงสารวัวโอเคอันต่อไปจะเป็น
เออ ไม่นะทุกคน
ice bucket
ไหน
ice bucket ก็น่าจะเกี่ยวกับน้ำแข็งนะโอเค
อืม
3 2 1ไปเลยอ้าว
อุ๊ย
ทุบครับ
อะ
มันก็แค่น้ำปกติหรือเปล่าวะ
ยังไงเนี่ย เฮ้ยหรือว่าลงไปมันจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือว่ายังไงแต่อันนี้ช้านะดูจากแบบที่มันไหลอะ
Transform your world in a ice world มันบอกว่าเปลี่ยน world ของคุณให้เป็นน้ำแข็งเฮ้ยคุณขี้โม้อ่ะไม่เห็นจะเป็นน้ำแข็งเลยครับ
อ๋อ อ๋อหรือว่าเราต้องอยู่ตรงโซนหิมะแน่เลยอะ
เดี๋ยวเขาลองไปโซนหิมะแล้วกันเผื่อว่ามันจะ
ได้เลยโอ้ทุกคน map ไม่โหลดแล้วล่าสุด
โอเคครับอันนี้เราก็ TP มาอยู่ไปอมน้ำแข็งกันนะครับโอเค
ใช่แล้วถ้าไม่เป็นก็คือจะโกรธแล้วนะก็คือแบบ
<coughs> ใช่ถ้าไม่เป็นคือแบบโอ้โหเสียงแหบไม่เป็นก็แบบว่าฉันโกรธเธอนะ
<chuckles> ใช่ก็คือแกล้งกันชัวร์ๆได้เลยมาทุกคนหน่อยจะถือเป็นคนที่พิสูจน์ให้ทุกคนเองนะ3
โอเคหวานวางเลย
2 1ไป
โอเคครับคุณหลอกดาว
นะอะ อุ๊ยอะฮะ
คือมันก็แค่น้ำธรรมดาทุกคนมันเหมือนเซมิธรรมดาเลยอ่ะดูดิ
ยังไงอะ มันก็คือน้ำอะมันไม่มีอะไรเลยอะ
ใช่
แหมคุณหลอกดาว
หลอกดาวมาเลยเอาไป
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
1ดาวพอนะครับโอเคต่อไปจะเป็น
ไหนลองสิ
Rain Faucet Bucket
อืม
อันนี้ก็ดูเหมือนน้ำแข็งนะหวานดูดิ
ไหนแกอยู่ไหนเนี่ยไหนไหนหรือว่าแปลว่าฝนหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ Rain Faucet เดี๋ยวผมลองแปลภาษาที่คนตอบแปลภาษานี่แปลว่าอะไรมันแปลว่าเสริมกำลังเหรอเสริมกำลัง
มันคืออีหยังวะนี่มันไม่ใช่ยาชูกำลังนะทุกคน
ลองวางสิ อ๋อเหมือนเอาไว้เสริมกำลังแน่เลยว่ะทุกคน
สึกกำลังอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนเสริมกำลังไอ้พวกนี้ปะ
ไหนไหน
ไม่รู้ถ้าเราเทลงน้ำมันคือมันจะช่วยอะไรไหม
มันจะช่วยให้เป็นน้ำแข็งหรือเปล่า
ไม่เห็นช่วยเลยเสริมกำลังอะไรแล้วเธอโอเคอันต่อไปดีกว่าทุกคนอันนี้จะเป็น
อะอ้าว
white paint bucket นะครับก็คือเหมือนจะเปลี่ยนสีตรงที่เป็นสีขาวอะ
อ๋อลองไปแบบที่ที่มันไม่เป็นหิมะไหมหรือว่ายังไงดี
ตรงนี้แหละหวาน ดูสิเขาจะทำให้ที่นี่
โอเคงั้นก็เอาอันนี้ออกสิ
เต็มไปด้วยสีขาวนี่มีอะไรสีขาวบ้างนะบนโลกใบนี้มีหิมะ มาร์ชเมลโล่
มีกระต่ายกระต่ายสีขาว
เปรียบเทียบได้แย่มากหวาน
แล้วก็มีอกไก่อกไก่ก็สีขาวเนี่ยหมีตัวนี้ก็สีขาวเพราะอกหักก็คือคนไก่แล้วก็คนไป่แล้วก็คนบ่า
โอกาสจะมีคนหมัก เอ้าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรอะฮะอะไรเนี่ยคุณหลอกดาวใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันอาจจะคืนสภาพหรือเปล่าแบบให้เรารู้ว่าเอ๊ะบล็อกนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคก็ไม่มีอะไรนะ
อันนี้คือคิดในทางที่ดีแล้วนะคนทำ mod คือแบบคือเข้าข้างที่สุดแล้วนะ
โอเคอันต่อไปจะเป็น pink paint bucket อันนี้น่าทำให้ทุกอย่างเป็นสีชมพูโอเค
เอาชมพูใช่
มา
ไหนลอง
ลองสิปึ๊บ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
แม่งเหมือนมันเหมือนอันที่แล้วเลยอ่ะดูดิ
เอ้ยแต่มันเป็นสีชมพูนะมันไม่แบบไม่คืนสภาพอะ
แต่มันไม่ใช่
ทุกคน
สึนามิไงเว้ย
ทุกคนมันก็เหมือนแบบเอาบล็อกสีแบบที่อยู่ในหมวดอันเนี้ยมาใส่เฉยๆอะเนี่ยบล็อกเนี่ย
มันเหมือนวางบล็อกเลยนะหวานอ๋อมันเหมือนเปลี่ยนสีบล็อกอะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่คือบล็อกของ Minecraft ที่มีอยู่นะคะทุกคนมันก็ชมพูเหมือนกันปะวะเนี่ย
<coughs> มันเหมือนเปลี่ยนสีบล็อกเลยอะ
ใช่ก็เปลี่ยนสีบล็อกไง
โอเค อันนี้นะไม่น่ามีอะไรนะ
มา ทำให้ฉันผิดหวัง
ต่อไปฉันก็เป็นแก๊สโอ้
แค่อุ้ยอันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย
เรามาเปิดบนภูเขากันดีกว่าทุกคนนี่
ได้เลย
นะครับพร้อมไหมยังครับทุกคนมา
พร้อมแล้วครับ
3 2 1จึ๊บ
อุ้ย
โอ้ยอันนี้เป็นแก๊สดำๆมาคือมันเหมือนแบบเหมือนเราเข้าไปอยู่ได้เลยอะเห็นปะ
อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยมืดจัดอะ
<coughs> ก็มืดอยู่นะโอ้
มันเป็นน้ำแบบน้ำดำๆอะกัน
คือเราจะตายว่าถ้ามันเป็นแก๊สเราลองเกมหมดศูนย์สิ
แต่เขาลงไปไม่เห็นติดสถานะอะไรเลยนะ
โอเคก็อยู่ด้านนั้นก็เป็นเหมือนแก๊สแบบ
ใช่ก็เป็นน้ำธรรมดานะคะทุกคน
น่าจะเป็นแก๊สคาร์บอนแก๊สออกซิเจนแก๊สอะไรก็ช่างหัวเขาเนี่ย
เอ้ยหรือว่าจะเป็นพวกแบบแก๊สน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเปล่าน้ำมันมันเป็นสีดำไงทุกคน
ไม่รู้มันเหมือนเป็นน้ำแล้วก็เหมือนเขาเอามาลบ texture มากกว่านะ
อืมก็อาจจะประมาณนั้นแหละ
โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะโอเค
ใช่ค่ะทุกคน
น่าจะอันสุดท้ายทุกคนโอเคเราเปลี่ยน map กันดีกว่านะครับ map นี้ lag มากโอเค
ใช่ทุกคนไม่ไหวแล้ว
ไปกัน เฮ้ยหวานอยู่ไหนวะ
เขาอยู่แมปเมื่อกี้
ที่รักทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าวก็เขาแอบแกอยู่ไงแหมนึกว่าไม่รู้ว่าแกจะเห็นน่ะ
เฮ้ยที่รักแอบอ่อนมากอะที่รักแอบอ่อนมากอะนี่
ก็แกหันมาก่อนน่ะ
เรามาอันสุดท้ายแล้วเว้ยอันนี้ก็คือจะเป็น
คืออะไร
Dark Fluid Bucket อารมณ์แบบความมืดอะ
หืมมันคืออะไรเนี่ย
แบบหนวดดำอะทุกคน
โอ
นี่ระวังดีกว่าครับนี่
้ ไหนโออีเหมือนโคลนเลยทุกคน
เหมือนโคลาวา มันเหมือนน้ำมันเลยเป็นน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
เออ ทุกคนเคยเห็นที่ฝรั่งเขาแบบว่าปาร์ตี้โคลนกันไหมทุกคนมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ปาร์ตี้โคลนคืออะไร
มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเทศกาลแบบอะไรสักอย่างแล้วเขาจะเอาโคลนมาทำแล้วก็แบบมาคลุกๆเขาบอกว่าจะทำให้ผิวสวยขึ้น
อ๋อ
อันนี้คือเห็นมานะคือไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ก็คือหวานอยากไปอาบปาร์ตี้โคลนใช่ไหม
ไม่ละขอบคุณ
โอเคครับทุกคนถ้าอยากให้หวานอาบปาร์ตี้โคลนก็ขอคนละ 1ไลค์นะครับทุกคนผมจะให้พี่หวานอาบปาร์ตี้โคลนโชว์น้องๆนะครับ
ไม่ ไม่ทุกคนมันจะจับการหัวจุ่มลงไปในโคลนเลยทุกคนใครอยากเห็นไหมคะฮิฮิฮิก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หวานแล้วก็พี่การด้วยนะทุกคนอยากให้ทำ mod อะไรแบบว่ามารีวิวหรือว่าอยากให้เล่นเป็นตัวอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ